สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูอ้อมจะพาเด็กๆไปอ่านพยัญชนะกันนะคะ อ้าว เล่มนี้นะคะ เล่มสระของเรานั่นเอง ครูอ้อมให้เด็กๆเอากลับไปอ่านที่บ้านใช่ไหมคะ มาดูกันค่ะว่าข้างในนี้มีอะไรกันบ้าง อ้าว เปิดมา หน้าที่ 1 เด็กๆจะเห็นอะไรเอ่ย อ้าว เขาเรียกว่าพยัญชนะไทย มีตั้งแต่ตัว กอเอ๋ยกอไก่ ขอไข่อยู่ในเล้า ขอขวดของเรา คอควายเข้านา คอคนขึงขัง คอระฆังข้างฝา งองูใจกล้า จอจานใช้ดี ฉอฉิ่งตีดัง ชอช้างวิ่งหนี ซอโซ่ล่ามที ฌอกระเชอคู่กัน จนถึงตัวอะไรคะเนี่ย อ้าว ตัวฮอนกฮูกนั่นเอง เด็กๆคะเด็กๆอยู่บ้าน อย่าลืมฝึกอ่านกันนะคะ ตั้งแต่ตัวแรกเลยนะคะ พยัญชนะไทยของเรา มีทั้งหมด 44 ตัวด้วยกันค่ะ มีตั้งแต่ตัวกอเอ๋ยกอไก่จนถึงตัวฮอนกฮูกตรงนี้เลย เป็นไงคะ ข้างในนี้ยังไม่จบนะคะ นอกจากพยัญชนะกอเอ๋ยกอไก่แล้ว ยังมีหน้าต่อไปหน้าที่ 2 มาดูกันเลยค่ะ อ้าว เปิดมาเจออะไรคะเนี่ย อ้าว เขาเรียกว่าอะไรคะ สระของเรานั่นเอง อ้าว ตัวแรกสระอะไรคะ สระอะ เห็นไหมคะ สระอะ สระอา สระอิ สระอี สระอึ สระอือ สระอุ สระอู สระเอะ สระเอ สระแอะ สระแอ สระโอ สระโอเด็กๆคะนี่เป็นตัวอย่างที่คุณครูอ้อมอ่านให้ฟัง เด็กๆอยู่บ้าน เด็กๆก็อย่าลืม อ่านกอเอ๋ยกอไก่แล้วสระ 32 ตัวของเรานะคะ ตั้งแต่สระอะจนถึงอะไรคะ ตัวลือข้างหลังสุดเลยข้างล่างสุดตรงนี้นะคะ เด็กๆฝึกอ่านแล้วก็อย่าลืมอัดคลิปวิดีโอส่งมาให้ครูอ้อมด้วยนะ ขณะที่เด็กๆอ่านอยู่นะคะ แล้วอย่าลืมนะคะ ถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูดูด้วย คุณครูอ้อมอยากเห็นผลงานเด็กๆจังเลยนะคะ วันนี้คลิปนี้ครูอ้อมเอามานำเสนอเด็กๆ ทั้งสระแล้วก็พยัญชนะไทยเลยนะคะอ้าวเดี๋ยวครั้งต่อไปครูอ้อมจะมาสอนเด็กๆอ่านคำตรงนี้ค่ะ วันนี้เอาแค่พยัญชนะไทยแล้วก็สระไปก่อนนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ